สวัสดีนะทุกท่าน ชาวบ้านหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะทุกท่าน โอ้โห มาเพิ่มอีกสามคันรถ โน่นนะทุกท่าน นี่มาเพิ่มอีกสามคัน เอาแล้วพี่น้องเอ้ย มีคู่แข่งแล้วทีนี้ เรามีคู่แข่งแล้ว นี่ส่วนของเราเนี่ยมากันสี่คันนะ ของเราสี่คัน ตรงโน้นอีกกำลังมาอีกสามคันนะ รวมเป็นเจ็ดคัน กำลังทยอยมาเรื่อยๆ ไม่ขาดสายพี่น้อง เดี๋ยวสักพักสว่างกว่านี้น่าจะมากันเยอะอยู่นะ ตอนนี้แบบยังทยอยมาอยู่ นี่นะทุกท่าน ผมเนี่ยใส่เสื้อกันฝนนะ แต่ว่าทีมงานเนี่ยเขาไม่มีใครใส่นะ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะทุกท่าน ผมก็พยายามบอกให้เพื่อนใส่อยู่ พยายามบอกให้คนบ้าเห็ดใส่เสื้อกันฝนอยู่ เพราะฝนตก อีกฝนตกนะฮะ สงสัยผมได้ไปหลบอยู่ตรงโน้นอีกแหละนะทุกท่าน กระท่อมน้อยตรงโน้น แล้วเก็บเห็ดก่อน ได้เห็ดได้สักพักแล้วผมก็จะไปหลบอยู่ตรงโน้นแหละ แต่ว่าคนเก็บเห็ดเขาชอบนะฝนตกนี่ แต่ผมไม่ค่อยชอบนะทุกท่าน <laughs> มันได้เห็ดก็จริงอยู่ แต่ว่ามันอากาศมันถ่ายคลิปยากนะ ถ่ายคลิปไม่ค่อยสนุกเลย อ่ะ ก็เป็นเรื่องเป็นราวไปเขา โน่นโน่นมาเพิ่มอีกโน่น โน่นมาเพิ่มอีกหนึ่งคัน โน่นวิ่งมาแล้วหนึ่งคัน แต่คันโน้นไปจอดตรงโน้น มันมีทางลงมาหลัน อ่ะ ก็แล้วแต่คนเนาะ หมานไผหมานมัน ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ